หมงจ้า channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม
สี่วิชาต้องห้าม เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่านั้น ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เรืองวิทยา อาคมขลัง และเต็มเปี่ยมไปด้วยบารมีธรรมอันสูงส่ง และยังเป็นพระอาจารย์ของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์อีกด้วย ในจำนวนสภาวิชาอันหลากหลายของหลวงปู่สุขนั้นมีอยู่4วิชา ซึ่งเป็นสุดยอดวิชาที่ท่านไม่ยอมถ่ายทอดให้ใครเลย แม้กระทั่งเสด็จเตี่ยผู้เป็นศิษย์เอก เนื่องจากว่าวิชาทั้งสี่นี้ถือว่าเป็นวิชาที่มีความอันตรายสูง ถึงขนาดที่ว่ามันจะมีผลกระทบต่อบ้านเมืองได้เลยทีเดียว และในวันนี้เราจะมาติดตามกันนะครับว่าสี่วิชาที่ว่านี้มีวิชาอะไรกันบ้าง และมีฤทธิ์ ถึงขั้นไหน จึงทำให้หลวงปู่สุขนั้นท่านไม่ยอมถ่ายทอดให้ผู้ใดเลยแม้แต่ศิษย์เอกของท่านเอง วิชาที่หนึ่งก็คือ วิชากระสุนคดหรือ วิชาทางคด วิชานี้นับว่ามีอันตรายเป็นอย่างสูง ถ้าเกิดว่าตกอยู่ในมือของคนไม่ดี เพราะเป็นวิชาที่ใช้เสกลูกปืนเพียงลูกเดียว แล้วยิงเข้าไปในกองทัพ เหล่าทหารทั้งกองทัพก็จะล้มตายกันทั้งกองทัพเลยทีเดียว วิชานี้หลวงปู่สุขท่านเคยแสดงให้เสด็จเตี่ยได้ทอดพระเนตรณวังนางเลิ้ง วิชาที่สองวิชาเสกขี้เถ้าให้เป็นไฟบรรลัยกัน วิชานี้เมื่อนำเอาขี้เถ้าไฟมาปลุกเสก แล้วไม่ว่าจะสาดออกไปในทางทิศทางใด ก็จะเกิดเป็นไฟอาคมลุกไหม้ลามไปใหญ่โต ทั่วทั้งทิศนั้น ข้าศึกและศัตรูไม่อาจที่จะผ่านหรือว่าดับไฟนี้ได้ หากว่าขี้เถ้าอาคมนี้ตกยังเมืองใด เมืองนั้นก็จะมอดไหม้เป็นจุน วิชาที่สาม วิชาเสกข้าวสารให้เป็นภูเขา วิชานี้เมื่อได้นำข้าวสารมาทำการบริกรรมปลุกเสก ไม่ว่าจะขว้างไปทางใด ก็จะเกิดเป็นภูเขาขนาดใหญ่ขึ้นทางทิศนั้น ซึ่งวิชานี้จะทำให้เกิดเป็นแผ่นดินไหว กระแสน้ำไหลท่วมบ่าอย่างรุนแรงฉับพลัน มันเกิดเป็นภูเขาไฟระเบิด และมีพายุร้ายรุนแรง ธรรมชาติจะแปรปรวนไปโดยสิ้นเชิง ผู้คนทางทิศนั้นจะเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า วิชาที่ 4 วิชาเสกทรายให้เป็นน้ำ วิชานี้เมื่อบริกรรมแล้วเสกใส่ทรายซัดออกไปยัง ทิศใดๆก็ตามก็จะกลายเป็นน้ำ เป็นห้วย เป็นหนอง เป็นคลองบึง รวมไปถึง กลายเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่ วิชานี้หลวงปู่สุขท่านกล่าวไว้ว่า สามารถทำให้เมืองทั้งเมืองนั้นจมอยู่ใต้น้ำใต้บาดาลได้เลยทีเดียว
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวสาระบันเทิงที่ทางช่องตั้งใจนำมาเสนอในคลิปนี้ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องหมงจ้า Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามากันเยอะๆนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และสวัสดีครับผม